วัดแห่งนี้ซึ่งผมก็เคารพนับถือกับครูบาธรรมชัย แล้วก็เห็นว่าเป็นวัดที่มีอะไรแปลกๆคือเรื่องไม่ปกตินะ
ครับ
นี่ไม่ปกติก็คือว่าที่มาที่วัดนี้มีความสุขมากขึ้นกว่าที่เคยได้เห็นมาในอดีตนะครับ
โอ้โฮ
ปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนแปลงไปมากโลกมันพัฒนาไป ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ดี แล้วก็เป็นศาสนาที่ มี เราสามารถแก้ทุกข์แก้สุขของคนได้นะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องของ
ไม้ค้ำเหรอครับ
ไม้ค้ำเนี่ย
ครับ
โอ้
สิ่งสำคัญมากเลย ชีวิตคนเราเนี่ยมันล้มลุกคลุกคลานนะมีทั้งจนมีทั้งรวยมีทั้งลำบากมีทั้ง
ครับ
อืม
ยากจน
ค่ะ
ครับ
นะบางครั้งชีวิตเนี่ย มันไม่รู้ล้มแล้วไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพึ่งใคร
ครับ
แต่ศาสนาพุทธนี่ดีมาก สามารถแก้ปัญหาของคนได้หมดนะไม้ค้ำนี่ไม้ค้ำก็คือว่าค้ำชีวิตของเราที่จะมีโอกาสพลาดพลั้งหรือล้มเราก็สามารถลุกขึ้นมายังยันคนให้ค้ำต่อไปอีกว่า
โอ้ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
จนก็ให้รวยได้อีก
ค่ะโอ้
ว่า
สนใจบูชาตะกรุดโทนธรรมชัยพลิกชีวิตได้ที่วัดศรีพันต้นจังหวัดน่าน หรือสถานธรรมชัยแผ่นดินทองอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ติดต่อสอบถามได้ที่เพจครูบาธรรมชัยขีดจอจุดน่าน TikTok YouTube ครูบาธรรมชัยจอจุดน่าน